เนี่ย
ออกไปเรื่อยๆเนาะ
เลยแต่เอาขึ้นเอาขึ้นนี่ก็แทบจะไม่เหลือแล้วครับ
ไม่เหลือแล้วเนาะ
รีบมานะครับ
รีบมานะครับอ่ะใครที่อยากได้ทุเรียนนะครับที่ศรีสะเกษรีบมาเลยหกสิบเนาะอ่ะโอ้ยกันหน่อย โอ้อันนี้คอมเมนต์แท้เลยนี่ นี่ แม่แม่เอาลูกใหญ่เลยเนี่ย
มันลน
ลูกนี้กินทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ย หกสิบอันนี้หกสิบนะตากล้องนะ หกสิบทั้งนั้นเลย
เลยนะไปตั้งเอาลูกใหญ่ก่อน
อ๋อ กินไม่หมดเนาะครับอันนี้ยกเข่งไหมครับ ยกเข่งเนาะอันนี้ยังไม่สุก ครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่อันนี้บ้านไหนครับใช่ครับ ครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมจำหน้าได้
สวัสดีครับขอบคุณครับ ผมจะมาซื้อทุเรียนที่นี่วันนี้ อันนี้อยู่ที่บ้านอะไรนะครับ บ้านซำขี้เหล็กนะครับครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ผมเดินทางมาอีกครั้งนะครับปีที่แล้วผมอยู่โซนนู้น ก็พาขี่รถดูอยู่แต่ว่าปีนี้มาพอดีเห็นนะเขาขายทุเรียนกองอยู่ก็เลยแวะมาดูนะครับผมอยู่ที่บ้านซำขี้เหล็กนะครับตำบลบนพาน อ่าตำบลจังหวัดศรีสะเกษนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาท่านดูวันนี้ทุเรียนกองอยู่นี่น้าบอกมีเจ้าของแล้วนะครับอ่าวันนี้อยู่ที่นี่อยู่กับน้านะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับโอ้น้าเขาบอกเคยดูเราด้วยนะขอบคุณครับไซส์นี้ขายเท่าไหร่ครับนะ
อันนี้ส่งแปดสิบแปดสิบแปดสิบห้าครับ
โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้คือคัดแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้คือยังไม่ได้คัดครับตัวนี้ยังเป็นรวมอยู่ครับ
อันนี้เป็นศรีสะเกษนะเป็นรวมอยู่ยังไม่ได้คัดนะครับอย่างไซส์สวยวันนี้เท่าไหร่ครับนะที่นี่
นี่คือส่งแปดสิบแปดสิบห้า
ส่งแปดสิบแปดสิบห้านะครับ โห
เพราะว่าอันนี้ลงเข้ามาตัด
ลงคำมาตัดเองเลยเนาะเนี่ยแก่ดีเลย ชอบนะครับหนามนี่สวยเลยเนาะยังสวยอยู่เลย นะเนี่ยตะกล้อง เนี่ยโอ้โห จากตะวันออกวันนี้มา ศรีสะเกษแล้วนะครับทุเรียนเริ่ม เริ่มเริ่มตัดหรือว่าเริ่มหมดแล้วครับช่วงนี้
เริ่มกลางๆครับ
เริ่มกลางๆเนาะโอ้โห สุขสบาย
จะวายไปมากแล้วประมาณประมาณแปดแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
จะไวขึ้นบ้างนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฝั่งนู้นเขาขายอะไรครับนะเป็นรถเลย
อันนั้นคือไอ้ก็ก็ลงครับลง
ลงนะเขาขายทั่วไปอยู่เหมือนกัน
เหมือนกันครับคือเขาเป็นมาสต็อกตรงนี้
อ๋อมาสต็อกตรงนี้ก็
เขาจะมาแยกเกรดตรงนี้
อ๋อแต่ก็ขายให้ คนที่มาซื้ออยู่
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณนะครับขอให้ค้าขายร่ำรวยแล้วนะนะโอเคครับ
เนี่ยไปร้านกาแฟโฆษณากาแฟส่งไปหน่อยครับ
อ๋อฝั่งนู้นนะ
บ้านผมเองครับ
ครับครับครับขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้
ก็มีกาแฟนะมีทุเรียนด้วยข้างบ้าน
อ๋อทุเรียน
ขายข้างบ้านด้วย
สวนน้าเองนะครับ
รถผมเองครับ
โอ้มีกาแฟด้วยอ่ะ
มีทุเรียนข้าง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 บ้านด้วย
อ่ะอ่ะโฆษณาโฆษณามีอะไรบ้างอ่ะวันนี้มามาช่วยพี่น้องเรานะครับอยู่ที่บ้านซ้ำขี้เหล็กมีอะไรบ้างครับตรงนี้
อ๋อตอนนั้นมีกาแฟครับ
ไปดูหน่อยไหมไปอ่ะเดี๋ยวช่วยนะเขาดูไปดูไปมีอะไรบ้างนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปเดี๋ยวเดินไปด้วยกันนะครับร้านชื่ออะไรเอา
อ๋อสวนสรายุทธครับตรงนั้นครับ
สวนสลายุทธเนาะ
ครับผม
โอ
จะมีกาแฟกาแฟสดด้วยครับ
้ กาแฟสดด้วยเนาะ
ครับกาแฟสด
อ่ะถ้ามาก็แวะมานี่เลยติดป้าย
มาทางสำม่วง มาจากสำม่วงกันทะลักมากันทะลักมาจากทางกันทะลัก ผ่านสำม่วงมาก็ถึงซำขี้เหล็กนี่ก็
โอ้อันนี้อันนี้เป็นต้นทุเรียนที่บ้านเลยใช่ไหมครับโอ้โหนี่โชคดีมากเลยคนที่มีต้นทุเรียน
ทุเรียนที่บ้านครับ ครับ
เนี่ย
มาแวะมาทางนี้ก็มาอุดหนุนร้านกาแฟฤดีบ้างครับ
โอ้เนี่ยเปิดกาแฟอยู่หน้าบ้านเลย
ครับกาแฟสดครับ
นี่นะครับจำเลยใครที่เข้ามานะครับซอยนี้กาแฟ โอ
นี่คือทุเรีย้นไว้ชมวิวได้ครับ
อ่า เป็นกาแฟเนี่ยอ๋อกาแฟสดเลยใช่ไหมครับ
กาแฟสดครับ
โอ้นี่ต้นทุเรียน
ครับอันนี้ตัดลูกไว้บ้างแล้วครับ
โอ้ ตัดไปบ้างเลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้นี่เริ่มแก่แล้วครับเนี่ยแก่แล้วเนี่ย
ครับแก่แล้วครับตัดไปหมดแล้วพวกนี้
แก่แล้ว โอ้
นี่ก้านยาวก็หมดไปแล้ว
การยาวโอ้โห สุกแตกเลย
อันนี้ก็ยัง ยังทยอยยังไม่ได้ตัดตรงนี้
โอ้นี่ก็แก่แล้วเนาะ
ในข้างบ้านครับตัวนี้ปลูก
อันนี้อันนี้นี่กี่วันแล้วครับ
อันนี้น่าจะร้อยยี่สิบแล้วครับ
ร้อยยี่สิบแล้วเนาะแก่แล้วเนี่ย
พร้อมแล้วสีมันออกมาแล้ว
สีมันออกมาแล้วเนี่ยแตกละ
แต่ยังเอาแขนไว้คนให้ลูกค้าดูครับ
โอ้ดีเลยครับ
<laughs> ไว้ถ่ายวิวครับ
ดีเลยเราโชคดีนะวันนี้ตากล้องถ่ายหลายๆมุมเลยโชคดีมากเลยนะครับ
อันนี้ก็ข้างบ้านครับตัวนี้พวกนี้ไม่ค่อยได้พ่นยาครับตัวนี้เป็นเป็นเป็นอินทรีย์มากๆเลยตรงนี้
อ๋อ
ติดบ้าน
วันนี้มาจะหาทุเรียนสักสี่ห้าร้อยโล
เออ
แต่ได้ยังไม่เท่าไหร่เลยโอ้โหดูดูดิเนี่ย
อ๋อ อันนี้ก็แก่พร้อมตัดเหมือนกันนี่
เนาะ อืม
นี้เอาไว้เอาไว้ไว้ดูถ้าถ้าลูกค้าต้องการก็ตัดเองโชว์เองได้เลย
ไว้ดูก่อน ตัดให้เลย <laughs> อ่ะนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมานะครับแวะมาชิมกาแฟกันตรงนี้จะมีลงทุเรียนอยู่ตรงข้ามเลยนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะขอให้ค้าขายร่ำรวยนะครับสุขภาพแข็งแรงปาตากล้องตากล้องติดใจลูกทุเรียนไม่ออกมาเลย
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูลงตรงนี้หน่อยแล้วกัน
ครับครับ
นะครับตอนนี้ลงเข้ามาเยอะแล้วใช่ไหมครับ
มาเยอะครับรถคอนเทนเนอร์ก็มีทางโน้นเป็นตู้ตู้แช่ก็มา
อืม โอ้มีข้างในอีก อ่าเดี๋ยว yutthapong
แต่อยู่ในหมู่บ้านอันนี้เป็นหมู่บ้าน เริ่มต้นบ้านชำขี้เหล็ก
อ๋อเริ่มต้นเลย
ข้างในเป็นหมู่บ้านใหญ่เลยครับ
เป็นหมู่บ้านใหญ่ปีที่แล้วผมไปตรงนู้น
อ่าฮะ
อ๋อครับ
อันนี้ถ้าพี่เข้ามาทางสำม่วงมันก็จะผ่านทางนี้ก่อน
ใช่ครับเนี่ยเดี๋ยว
ถนนเส้นนี้มันก็จะวิ่งอ้อมไปถึงกันทะลักได้
โอ้เป็นเส้นเส้นข้างในนะครับ
เป็น เป็นเส้นข้างในครับเส้นใน
อ๋อได้เดี๋ยวดูที่ลงก่อนขอบคุณนะครับสุขภาพแข็งแรงครับ
ครับ ครับโชคดีครับ
อ่ะ โอ้น้าเขาน่ารักมากเลย มาตากล้องมาดูตรงนี้ก่อนวันนี้มีโอกาสเข้ามาศรีสะเกษแล้วนะครับ วันนี้เราต้องเอาทุเรียนให้ให้เยอะนะ ให้เยอะที่สุดนะครับเดี๋ยวแวะชมลงตรงนี้หน่อยตากล้องมาเนี่ยโอ้โหดูดิ เขาขายยังไงกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวแวะเข้ามาดูหน่อย บุกลง มาสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ ทุเรียนขายไหมครับเนี่ย โอ้โหเฮ้ยตากล้องเข้ามาเลยหลากหลายราคาเลย จัดโปรโมชั่นอะไรโอ้โหวันนี้เสียดายมีไมค์มาตัวเดียวสวัสดีทุกคนนะครับโอ้โหพักเที่ยงกันเลย นี่มีใครจอง นี่อันนี้คือ
อันนี้มันคือมันมันคือแบบเป็นท็อปนิดนึงครับพี่
อ๋อราคานี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อันนี้คือราคานี้เลยเนาะ
ใช่พี่ยกมาให้เนี่ยมันเนี่ยมันมันสมมติว่ามันนั่นผู้เดียวแต่ผู้อื่นมันมันกินได้หมดเลย
โอ้
สิบเก้าบาท
ราคาตามนี้ อ่ะนะครับวันนี้ราคาที่บ้านซำขี้เหล็กนะครับผม เดินทางเข้ามาดูแล้วปีที่แล้วมาหลายรอบปีนี้เพิ่งเข้ามานะครับ แล้วแล้วกองนั้นขายหมดยังเฮีย
ยังครับ
ยังนะนั้นราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้อันนี้เจ็ดห้าครับอันนี้หกเก้า
เจ็ด เจ็ดห้าหกเก้าป๊อกแพ็คโอ้ดู อันนี้ไม่ใช่นะ มาคัดได้ทุกลูกใช่ไหมครับ คัดได้ทุกลูกไหมหรือเราคัดให้
อันนี้เป็นราคาส่งครับ
เป็นราคาส่งเนาะ
ปกติจะยก
อ๋อขั้นต่ำขั้นต่ำกิโล ขั้นต่ำ
ก็เข่งครับ
เข่งหนึ่งเนาะอ่า
ห้าสิบโล
โอ้โห เยอะมากเลยวันนี้ทีมงานเพียบเลยอันนี้ขนไปที่ไหนครับเฮียกรุงเทพเลยไหม
อันนี้ไปสกล
ไปสกลนครเนาะโอ้โห อ่ะตากล้องวันนี้บุกบุกเข้ามาที่ศรีสะเกษอันนี้
อันนี้สุกพร้อมทานครับผมเจ็ดเก้า
สุกพร้อมทานเจ็ดเก้านี่อ่ะ อ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยววันนี้จะเดินดูจะอุดหนุนพี่เขากิโล อ่ะ ดูดิเนี่ย เยอะแยะเลยนี่คือ คือที่ศรีสะเกษนะครับตอนนี้มีลงแล้วนะโอเคก็ราคาประมาณนี้นะมีที่ห้าสิบเก้าตามไซส์ตามเกรดตามขนาดนะครับไปจนถึงพ่อแม่พี่น้องชาวสวนขายเองหน้าร้านหน้าลงก็มีนะครับ ตอนนี้ศรีสะเกษมันเริ่มอ่าเดี๋ยวดูเนื้อนิดนึง อันนี้ลงลงอะไรครับตรงนี้
อ่า เฮียต่อซอจิ๋วครับ
เฮียต่อซอจิ๋วนะครับอ่า
ใช่
ตะวันออกทำด้วยไหมครับ
ทำครับผมคนจันทร์ผมคนจันทร์
ทำด้วยเนาะ โอ้คนจันเลยอ๋อเพิ่งมา
เกิดมาก็มีต้นเลี้ยงหน้าบ้านนะ
ต้นทุเรียนหน้าบ้านโอ้เนื้อนี้เลยเนาะ
อ่า
อ่าอันนี้คือ
อ่าโทษครับพี่
อ่ะเดี๋ยวดูเนื้อไปด้วยกันตากล้อง อืออ่ะ อ่ะนี่เนื้อเป็นไงโอ้เหลืองอ๋อยเลย อ่ะ โอ้ นะใครที่สนใจนะครับก็เข้ามาเลยนะบ้านซำขี้เหล็กนะครับตอนนี้ยังมีอยู่มีถึงตอนไหนครับเฮียตอน
มีตลอดฮะ
มีตลอดเนาะ
ลองครับ
อ่ะให้ชิม ขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวชิมให้ดูนะครับตรงนี้ เนี่ยชิมมาตลอด อ่ะ
ลองครับ
อ่ะ ตากล้องอ่ะเอาหน่อย เดี๋ยวชิมให้ดูนะครับว่าเป็นไงเมื่อกี้ก็แวะชิมที่บ้านน้าตรงนู้นมานะอร่อยมากเลยทุเรียนศรีสะเกษนะครับ อืม มันหวานมันอ่ะ หวานมันอร่อยนะครับ หวานมากเนี่ย
เป็นดีมันมันมันได้เปรียบตรงที่ว่าเราตัดออกจากสวนเองไง
ตัดออกจากสวนเองเลยเนาะ
ใช่เพราะว่าเบอร์เบอร์กล่องเบอร์อะไรเงี้ยเราก็ทำแพ็คกล่องแต่ส่วนมาก เบอร์อย่างนี้เราเอามาขายเองครับมันก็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 ดีกว่า
อืม
เพราะเนื้อเราเลือกเองได้เราจะเอาเนื้อขนาดไหนเราจะปล่อยให้แก่ขนาดไหนเราก็ตัดได้ใช่
ได้
อันนี้มีคนมาเอาไปเยอะแล้วเนี่ย
ออกไปเรื่อยๆเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาขึ้นเอาขึ้นนี่ก็แทบจะไม่เหลือแล้วครับเนี่ย
ไม่เหลือแล้วเนาะ
รีบมานะครับ
รีบมานะครับอ่ะใครที่อยากได้ทุเรียนนะครับที่ศรีสะเกษรีบมาเลยนะครับที่บ้านตำขี้เหล็กนะครับปีที่แล้วเรามาเนี่ย มากันทุกปีเนาะก็ขอบคุณนะครับเฮียเดี๋ยวโอเคงั้นเดี๋ยวตรงเนี้ย แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ เนี่ย วันนี้เนี่ยผม มาซื้อต่ออีกเจ้าหนึ่ง ผมจะเอาหมดคันนี้แหละนะครับตอนนี้มาซื้อชาวสวนเนาะช่วยชาวสวนเขานะครับ ครับเข้ามาแล้วนะครับให้กำลังใจกันด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์กันนะครับ อยู่ที่บ้านตำขี้เหล็กเหมือนเดิมนะครับเติบจากตรงนู้นมาหน่อยนึงเนาะแถวเนี้ยเขาปลูกทุเรียนกันทางนั้นเลย อืม โอ้ย
Sorry ass D J.
กรุงเทพแล้วเราจะขนไปที่กรุงเทพนะครับ อ่ะ
ยาว ค่อยมากที่สุด
มากที่สุดนะพอนะ
แล้วก็อร่อยที่สุด
อร่อยที่สุดอีกโอ้
เอาเรื่องจริง
อิจฉาเนาะ ผมเพิ่งมาจากตะวันออก มาจากระยอง ครับผม ปีที่แล้วผมก็มานะครับ
ถ้าจะมาเอาสักตันสักอะไรก็ บอกก่อนจะมาไว้ให้
ได้ครับมีเบอร์ไหมครับเบอร์โทร
โทรก็มีเฟซก็มี
เฟซก็มีนะชื่อเฟซชื่ออะไรครับ เผื่อเข้ามาสั่งทุเรียน บันทึกไว้ในคลิปเลย
ทองคำยายอินทุเรียนภูเขาไฟ
ทองคำยายอินทุเรียนภูเขาไฟนะครับ เข้าไปดูแล้วก็สั่งทุเรียนได้เลยนะครับ
นี่ลูกแบบนี้นี่ ถ้าไปเขาปอกออก เวลาสุกนะ มันเม็ดมันเมล็ดมันจะขาว
ครับ
แต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อย
อร่อย
เออสีมันจะไม่เข้มเหมือน
อืม
ทุเรียนเอแถวโน้น
ลูกนี้นะ
สมมติไง
สมมุติ
แบบนี้
อ๋อ
เพราะมันกินอาหารไม่ทันเพื่อนไง
แต่อันนี้เม็ดเม็ดแก่ใช่ไหมเนี่ย
นะ
นี่แก่หมดทุกลูกนะ
อันนี้ทุกลูก โอเคนี่จับลูกทุกลูก
<laughs> จับขั้วดูนะ
เอาตัวเราบ่เลย ขั้วดูน้ำดูอะไรก็รู้แก่จัด
เจอกันที่กรุงเทพนะครับเอ่อวันที่เจ็ด นะสุขุมวิท
ไปตรงไหนนี่
สุขุมวิทซอยหนึ่งครับผม
สุขุมวิทซอยหนึ่ง
เนี่ยลูกกลมๆสวยๆเลยนะ เนี่ย
มันก็มีปนไปลูกสวยลูกไม่สวยก็ยังว่าดูตามขายตามสภาพ
ครับ
ตามราคา
อืม
ตามของ ได้ดีกว่านี้ก็แพงขึ้นไปอีก
ครับ ตามคุณภาพตามเกรดไปตอนนี้ผมอยู่วัดซำขี้เหล็กขยับมาอีกที่หนึ่งนะตอนนี้ผมได้ทุเรียนเนี่ยเต็มรถละ <laughs> ช่วยซื้อจนนี่ละ นี่ สวยๆเลยนี่นี่ ลูกเนี้ยนะได้เกือบทั้งหมดตอนนี้ได้สี่ร้อย เอ่อ รวมๆแล้วสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดโลแล้วนะครับนี่เนื้อนี้เลยเนาะ เช็คเนื้อดูนะครับก่อนซื้อเนาะเพราะว่า เราซื้อเราก็ต้องเช็คนะครับในการซื้อนะผมบอกเสมอว่าเราต้องดู นู่นมาทางนี้ดูตากล้องข้ามมาก่อน ฝั่งนู้นก็มีซ้ายขวาก็มีตรงนี้มี เอ่อพ่อแม่พี่น้องนะครับซึ่งเดินทางมาเป็นจำนวนมากเลย เนาะ มาซื้อทุเรียนกันครับ โอ้ สงสัยขายถูกแต่มาที่เนี่ย ส่วนใหญ่เลยเหมือนภาคตะวันออกเขาก็จะนิยมเดินทางมามาซื้อกันเขามุงอะไรกันตามมาดูตามมาดูมุงอะไรกัน สุกล่วงหกสิบบาท สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สุกล่วงหกสิบบาท แม่มาจากไหนกันเนี่ย
พากันมาอันนี้อันนี้จำมาจะจำบันได
อันนี้มันเป็นไรอ้วน
ตำบันไดอ๋อศรีสะเกษเนี่ยนะครับเนาะ
จ้า
อ๋อ โอ้ อันนี้กระดุม กระดุมทอง สุกสุกล่วงหกสิบเนาะอ่ะโอ้ยกระนุย โอ้อันนี้คอมเมนต์แท้เลยนี่ นี่ออกแล้วลูก โอ้ถ้า เข้าใจจะรู้เลยนะเขาเรียกว่าอะไรเมื่อกี้
ยังมันก็ไอ้เจ๊
แม่ไม่เอาลูกใหญ่เลยเนี่ย ลูกนี้กินทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ย หกสิบอันนี้หกสิบนะแต่กล้องนะหกสิบทั้งนั้นเลย
กินเลยนะไปตั้งเอาลูกใหญ่หรอก
อ๋อ
มันกินไม่
กินไม่หมดเนาะเอออ่ะ โอ้โห เนี่ย อันนี้สุกสุกล่วง ราคาหกสิบบาทตากล้องเดินทางนี้หน่อยแล้วกันนะครับนี่ถ้าคนแถวนี้เขาจะมาซื้อกันอย่างนี้เลยตรงจุดเนี้ยนะครับบ้านซำขี้เหล็กเนาะเขาจะจะขายทุเรียนทั้งแถบเลยนี่ ถามได้เลยเนี่ยตากล้องมาชัดเจนเลยอันนี้ก็แปดสิบ แปดสิบหกสิบแม่สวัสดีจ้าอันนี้กินวันนี้เลยหรือว่าพรุ่งนี้ได้
จ้าอันนี้ร่วงค่ะอันนี้
ล่วงเลยเนาะ
ค่ะ
อ๋อกินพรุ่งนี้ได้ไหมเนี่ย ขอเดี๋ยวขอดูเนาะเดี๋ยวขอดูราคา ราคานี้เนาะหกสิบบาทโอ้ยชัดเจนนี่ถ้ามาซื้อที่นี่นะก็จะราคานี้นะครับแต่ถ้าไปกรุงเทพเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าราคาส่งอันนี้ชาวสวนเขาขายเองเพราะว่าบางทีมันมันร่วงอ่ะมันมันก็พร้อมที่จะ ภาษาเราก็พร้อมที่จะไปแล้วนะครับไปกลวน <laughs> เนี่ยถ้าเกิดอย่างนี้ก็จะเป็นราคานี้อีกราคาหนึ่งนะครับมันไม่ใช่ว่าทุเรียนถูก ประมาณนั้นนะครับก็จะมีหลากหลายเกรดตามที่พ่อแม่พี่น้องชาวสวนเขาทำมาขายเนี่ยนะครับจุดเนี้ย จุดนี้มันจะเป็นอย่างนี้กันขายอย่างนี้กัน เนี่ยอย่างเนื้อเนื้อนี้เลยสองร้อยห้าสิบหนึ่งกล่องเนี่ยมาเที่ยวดูนะนะครับบ้านซำขี้เหล็กช่วงนี้กำลังออกเลย <laughs> บ้านซำขี้เหล็กนะครับ อ่าขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษอืมสวัสดีนะจ๊ะขายดีไหมครับเนี่ย เนาะช่วงนักท่องเที่ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์คนมาเยอะเนี่ยเริ่มมาเรื่อยๆรถเข้ามาเนี่ย อืมวันนี้วันศุกร์พรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์ ราคาราคาขายชัดเจนเลยนะครับตามนี้เลยเนี่ย โอ้นู่นน่ะหลวงพ่อก็มานะหลวงพ่อนะครับ เออ ยาวเลยเดินไปดูนู่นหน่อยไหมตากล้องมานะครับเดี๋ยวเราจะปิดตรงนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าผมได้ทุเรียนเกือบห้าร้อยโลแล้ววันนี้สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดโลแล้วนะครับแล้วเราจะ พาเดินดูนะครับเผื่อใครอยากจะมาเนี่ย เป็นเส้นซัมตาลมนะ เออขายกันอย่างนี้ เนี่ยราคาชัดเจนเลยแปดสิบ ไม่มันมันมีราคาส่งก็มีน่าจะยกยกเข่งอะไรพวกนี้เนาะ สวัสดีครับอันนี้ยกเข่งไหมครับ
ใช่ครับ
ยกเข่งเนาะอันนี้ยังไม่สุก
สองคืนสามคืนครับ
สองคืนสามคืนเนาะ อืม สวยอยู่เหมือนกัน
ครับพอพอดีพอดีนะพอดีราคา
พอสมกับราคามัน ไปกันได้นี่ลูกกลมดีจังเลย อืม
ใช่ก็มี ลูกโตลูกอะไรไม่
อืม นะครับที่บ้านซำขี้เหล็กตอนนี้นั่นก็หกสิบบาทก็มีนะครับหลากหลายนะครับเนี่ย พ่อค้าแม่ค้าเขาจะเดินมาซื้อประมาณนี้นะตากล้องนะเออ โอ้วันนี้ เราซื้อมาประมาณสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดโลนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปปิดคลิปตรงนู้นกันไหม ปิดคลิปตรงนู้นกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราซื้ออีกจะเอาให้ครบห้าร้อยโลอ่ะผมจะเอาให้ครบห้าร้อยโลหรืออาจจะห้าร้อยกว่านะตามนั้นเลยนะครับอ่าราคาวันนี้ผมพาทุกท่านบุกมาถึงศรีสะเกษแล้วนะครับราคามีตั้งแต่ ห้าสิบนะสุกหล่นนะครับอ่าถ้าเป็นราคาส่งก็จะมีตั้งแต่เจ็ดสิบ แปดสิบนะครับเก้าสิบแล้วก็หนึ่งร้อยนะครับเนี่ยนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะเลยแต่กล้องแพลนให้เห็นเออโอ้โหตบมือให้เลยนะครับบ้านซำขี้เหล็กช่วงนี้กำลังคึกคักเลยเห็นไหมตากล้องเนี่ย นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะ ระยองก็มีนะคนระยองจันทบุรีมาทำทุเรียนที่นี่เยอะนะครับมาทำทุเรียนที่นี่เยอะเลยนะเริ่มเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะเห็นบรรยากาศแบบนี้ที่ จังหวัด ภาคตะวันออกจันทบุรีระยองนะครับวันนี้มาเนี่ยเห็นไหมอืมโอ้คึกคักเลยตากล้องมาอ่าแล้วเดี๋ยวเราเลือกซื้อทุเรียนกันนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ yutthapong Chanal เองก็เดินทางมาวันนี้พาทุกท่านมาดูนะครับถึงบรรยากาศสวนทุเรียนก็ยังเยอะทุเรียนก็ยัง ตัดไม่หมดนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะครับฝากทุกท่านวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ